สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลข ฮัลโหล1 2 3 สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุกประจำในวันเสาร์ ที่ 11 มกราคม 2568 นะครับ วันนี้ก็ขึ้น 13 ค่ำ เดือน 2 ปีมะโรง วันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆ นะ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆ ห้ามทำการมงคลในวันนี้ เพราะว่าเป็นวันโลกาวินาศให้ฤกษ์ไม่ได้นะครับ แต่ก็สามารถที่จะสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมได้ก็จะเป็นมงคลในทุกสถาน นะครับ ก็ขอให้คิดดีทำดีพูดดีประสบความสำเร็จ นะ ถ้าคุณให้แต่สิ่งที่ดีๆนะ ความเป็นมงคล คุณก็จะรับสิ่งที่ดีตอบกลับมาด้วยเช่นกัน นะครับ แต่ถ้าคุณให้สิ่งที่ไม่ดีมันก็ไม่ดีนะ <laughs> เป็นธรรมดา อันนี้พูดถึงในเรื่องของ ความฝันก่อน สำหรับผู้ที่ฝันในขึ้น 13 ค่ำเนี่ย ความฝันจะเป็นจริงเฉพาะเรื่องเดียวก็คือเรื่องแต่งงาน นะครับ เรื่องแต่งงาน เรื่องอื่นไม่ต้องไปสนใจ ถ้าใครที่โสดมานานคุณก็มีหวังแล้ว จะมีโชคลาภหรือมีคู่ นะครับ และถ้าในเดือนนี้ใช่ไหม เดือนนี้ก็หลายคนก็มีโอกาสที่จะมีคู่นะครับ ในดวงชะตาเนี่ยถ้าดาวพฤหัสบดีก็อยู่ราศีพฤษภ อยู่ เล็งราศีพิจิก นะ คุณก็มีโอกาสที่จะมีคู่มีแฟนนะครับหรือมีคู่มิตรหุ้นส่วน เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลให้คุณประสบความสำเร็จ นะครับแล้วก็ในดวงชะตาก็เดือนนี้มันเข้าสู่เดือนฉลูธาตุดิน ฉลูเป็นธาตุดิน นะครับราศีบนเทียงกลางเป็น ธาตุไฟเต็ง นะ เพราะฉะนั้นถ้าราศีบนก็ น้ำหยิม นะครับถ้าดวงชะตาคุณเป็นธาตุน้ำหยิมก็มีโอกาสที่ดี นะ ในดวงชะตาเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะมีความรัก พบรักที่ดีมีความรู้สึกที่ดี นะครับหรือถ้า คนปีชวด นะชวดกับฉลูเนี่ยฮะกัน ก็มีโอกาสที่จะมีคู่มีแฟนก็ได้สำหรับคนปีชวด นะครับหรือถ้าระบบธาตุ มันก็ แล้วแต่นะก็คือธาตุไม้เนี่ย นะก็ถ้าคุณเป็น ผู้ชายคุณก็มีโอกาสที่จะมีคู่มีแฟนหาคู่ได้ นะครับ ก็แล้วแต่นะก็ขอให้คุณโชคดีแล้วกันเรื่อง ความรักต่างๆนานา นะครับ อันนี้ต่อมามาพูดถึง การนุ่งผ้าชุดใหม่ ประจำในวันเสาร์นะครับไม่ดีจะเกิดความเศร้าโศกเกิดโรครำคาญแล สาหัวใหม่วันเสาร์ดีตัดผมใหม่ดีตัดเล็บวันเสาร์ดีตัดเล็บวันเสาร์เจ็บป่วยทาน้ำมันในวันเสาร์สัพพประสิทธิแลด้วยเช่นกัน นะครับเดี๋ยวจะมาพูดถึงดวงชะตาทางขวามือนะ ดวงป้วยหยี่ในสีเขียวในฐานวันปีเกียง วันนี้เป็นวัน แก่สิง ขั้นบนเป็นธาตุทอง มังกรทองธาตุดิน นะในดวงชะตาก็ถือว่าคนธาตุทองวันนี้มีกำลังครับ มีกำลังเป็นอย่างดี นะทองคนธาตุทองทองนั้นก็ไปก่อเกิดน้ำ เพราะฉะนั้นคนธาตุน้ำทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นน้ำหยิมหรือน้ำกุย นะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนตั้งใจในการทำงานนะครับก็จะประสบความสำเร็จ ทำงานให้เต็มที่เงินทองก็จะไหลมาเทมานะอดทนรออีกนิดนึงใจเย็นนะครับเดี๋ยวดวงแต่ละคนก็ดีขึ้น เพราะว่าอาจารย์ดูดวงชะตามาหลายคนเนี่ย นะครับหลายคนก็ตรงกันบอกว่าเรื่อง การเงิน รายรับรายจ่ายต่างๆเนี่ยก็ถูกลูกค้าเลื่อนบ้างละ นะเลื่อนจ่ายมั่งละนู่นนี่นั่นไม่ตรงตาม บางทีเลื่อนไปเป็นอาทิตย์อะไรเงี้ยนะ จ่ายช้าเลื่อนบ้างอันนี้เป็นเงินเยอะนะ เพราะฉะนั้นก็พยายามวางแผนทางด้านการเงินของคุณให้ดีนะครับ นะเดี๋ยวจังหวะที่ดาวมันจะมีกำลังเนี่ยก็ อย่างที่บอกเนี่ยวันที่ 7 8 9 โอ้เลขมังกรเว้ย <laughs> ช่วงนี้มังกรมานะ789แล้วคุณก็ไปอีกช่วงหนึ่งก็คือ23 24 25และยาวไปทั้งเดือนกุมภา นะคือดาวอังคารจะไม่เป็นนิจอ่ะคือในช่วงนี้ดาวอังคารตำแหน่งเป็นนิจอังคารเกี่ยวข้องกับความ กล้าแข็งขยันในทางอังคารความขยันเป็นนิจครับ เพราะฉะนั้นส่งผลให้ดวงชะตาหลายคนเนี่ยเรื่องความขยันมักจะขยันเป็นพักๆมักจะขี้เกียจนู่นนี่นั่น นะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องพยายามบริหารชีวิตของคุณให้ดีนะครับทั้งในเรื่องของการงาน และชีวิตส่วนตัวของคุณเนี่ยความเป็นอยู่ นู่นนี่นั่น เดี๋ยวต่อมาจะมาพูดถึงการเสี่ยง CMC ประจำวัน นะครับกันอย่างรวดเร็ว ก่อน CMC อยู่ เจียโกปีเม็ดมังลักกันนะ โกปีเม็ดมังลัก โอ้ย ให้มันร้อน สรรหาก็เรียกว่าสรรหาของกินนะ ได้นะให้คุณตั้งจิตอธิษฐานนะครับคิดสิ่งใดสมหวังได้ทุกประการคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองรวย ปัง ได้14ใบที่23นะครับ โชคชะตาท่านในช่วงนี้เนี่ยอยู่ในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลง ท่านจะต้องทำจิตใจให้มั่นคง นะครับแล้วก็ต้องใช้สติปัญญาให้ดีนะสิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้เนี่ย ท่านก็มีโอกาสที่จะสมหวังนะครับในเรื่องของความรักของท่านในช่วงนี้ ก็ค่อยๆเริ่มต้น นะด้วยดีเพราะฉะนั้นไม่ควรที่จะรีบร้อนจนเกินไป พูดถึงดวงธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้เนี่ยคุณต้องเปลี่ยนแปลงทิศทางในการธุรกิจในการทำธุรกิจถึงจะดีนะครับ การสมัครงาน ช่วงเวลานี้เนี่ยไม่มีตำแหน่งงานที่คุณต้องการนะครับแต่คุณจะต้องเปลี่ยนรูปแบบ งานของคุณเสียใหม่ มีโอกาสที่จะสมหวังนะ มาพูดถึงในเรื่องของ คะแนนสอบ นะครับของคุณก็อยู่ในคะแนนสอบที่สูงดีอยู่แล้วนะดวงสุขภาพอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่เนี่ย นะครับท่านจะต้องดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่อง โรคที่คุณต้องระมัดระวังเนี่ยคุณต้องปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ นะครับคุณต้องระมัดระวังเกี่ยวข้องกับโรคหัวใจ โรคตา แล้วก็โรคท้องช่วงล่างนะ ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับ ในดวงชะตา แม่ นะคืออาจารย์ก็ดูดวงชะตามาเยอะนะครับ หลากหลายอาชีพนู่นนี่นั่น นะบางทีที่เป็นประเด็นข่าวดัง ในโซเชียลหลายปีที่ผ่านมา 7-8 ปี นะถ้าย้อนอดีตไปนะมันก็มีหลายเรื่องหลายราวที่ติดต่อมา ก็บอกเฮ้ยจริงไม่จริงใช่ไม่ใช่ นะ ทั้งเงินทอนวัดใครเคยจำคดีเงินทอนวัดได้ไหมหลายปีก่อนนู้นหลายปีแล้ว ก็มีนะมาดูดวงชะตากับอาจารย์เนี่ยว่าอยู่ไปอยู่ต่างประเทศยังไงไม่รู้นะ <laughs> ไม่รู้สู้คดีถึงไหนแล้ว <coughs> ก็ว่าไปนะโชคชะตาฟ้าลิขิตคนเรา วิถีชีวิตเดินทางก็ไม่เหมือนกันครับ เส้นทางต่างๆ ต่อ มาพูดถึงดวงชะตาตามวันเกิด พูดถึงในเรื่องของสีที่ควรเว้นนะครับ <coughs> วันนี้ให้เว้นสีเขียวเขียวไม่ดีนะ สีที่ดีก็จะมีสีม่วงสีดำสีแดงสีชมพูสีฟ้าเป็นต้น สีที่ดีสุดเลยในวันนี้ก็คือสีฟ้าน้ำทะเล นะครับ ทิศที่ดีก็คือทิศเหนือทิศที่ไม่ดีคือทิศใต้ประจำในวันนี้ ตัวเลขของคุณที่นำโชคลาภประจำวันก็จะมี861นะครับ861ก็ขอให้คุณโชคดีประสบความสำเร็จ นะไม่ว่าจะเสี่ยงเลขอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้มีโชคมีลาภแล้วกัน นะครับอย่าลืมนะไปซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็จะช่วยชาติทางอ้อม นะในดวงชะตาเนี่ย อันนี้มาพูดถึงคนเกิดวันเสาร์ครับ คนวันเสาร์เนี่ยถือว่าเจ้าชะตาจะมีความวิตกกังวล นะครับแม้กระทั่งเรื่องเก่าเรื่องใหม่ต่างๆคนรอบข้างก็นำปัญหามาให้คุณครุ่นคิดอยู่เสมอ สิ่งนี้ก็ส่งผลถึงคนเกิดวันเสาร์ อย่างชัดเจนทั้งชายทั้งหญิง นะแต่ข้อแตกต่างก็คือถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยมักจะทำอะไรรวดเร็วกว่าผู้ชาย นะครับแต่ทั้งคู่คุณก็เป็นคนที่มีความสุขุมรอบคอบคิดดี นะคิดโน่นบางทีเหตุการณ์ยังไม่ทันเกิดคุณคิดล่วงหน้าไปแล้ว วางแผนเตรียมการ เห็นดวงชะตาหลายคนเป็นแบบนี้ มันยังไม่ทันเกิดขึ้นเลย3 ปี 5 ปียังไม่ถึง คนวันเสาร์ก็อย่างเงี้ยแหละนะคนวันเสาร์ตนุเสเป็นดาวเสาร์นะของเต็มบ้านเก็บอะไรก็ไม่รู้ นะ สารพัดกล่องเกิงถุงถึงเก็บหมด นะครับ อันนี้ต่อ มาพูดถึงคนเกิดวันพฤหัสบดี ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีสติปัญญาความ ถือว่าคุณเราให้ระวังปัญหาด้านสุขภาพนะครับด้านสุขภาพ นะอาจจะได้ยินไม่ชัดหีบ่อนะครับให้ระวังในเรื่องของโรคกระเพาะอาหารลำไส้สมองตับ นะความคิดความอ่านช้าลงในปีนั้น คุณต้องระวังสุขภาพนิดนึง นะครับต่อมาคนเกิดในวันพุธกลางคืนนะถือว่าเป็นเดชอำนาจวาสนาบารมีจะมีคนให้ความเคารพยำเกรงคุณ นะคุณก็มีโอกาสที่จะมีเครดิตชื่อเสียงมีคนให้ความเคารพศรัทธานะครับ ต่อมาคนวันศุกร์ดีอยู่แล้ว คนวันศุกร์เนี่ยคุณจะมีรายได้มากขึ้นการเงินหมุนเวียนดีขึ้นในปีนั้น วันนี้คุณก็ดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะครับเป็นที่กล่าวขวัญถึงมีคนชื่นชม นะถ้าพูดถึงดาวศุกร์เนี่ยนะครับ คือดาวศุกร์เนี่ยจะโคจรไปเป็นมหาอุดเนี่ยหลังจากวันที่28เป็นต้นไปเนี่ย นะ มกราคมเนี่ยคือบางคนก็ ดี บางคนคุณก็จะดียาวไปหลายเดือนมกราคมพามีนาเมษมกราคมพามีนาเมษาพฤษภา ถึงพฤษภา นะไปหลายเดือนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็มีโอกาสที่จะมีความสำเร็จมีโชคมีลาภที่ดีในดวงชะตา ถ้าคนราศีพฤษภก็ดีครับ ศุกร์เป็นลาภะถ้าคุณจะเจรจาติดต่อสื่อสารซื้อขายนู่นนี่นั่นก็ซื้อง่ายขายคล่อง คนพฤษภคุณก็จะมีกำลังเป็นมหาอุดดี ในดวงชะตา นะแล้วก็หลายราศีก็นั่นไป นะครับแล้วก็คนมังกร นะก็ศุกร์ก็เป็นสหัสช้าเป็นปทุมเกณฑ์คนราศีมังกรก็ดีในดวงชะตา นะแล้วคนราศีกันก็เป็นพินทุบาทและอุดมเกณฑ์ ก็มีกินมีใช้ไม่ลำบากแต่คุณก็มีเรื่องอึดอัดทุกข์ใจขมขื่น นะครับ เรื่องความรักเรื่องอะไรต่างๆนานานะ อันนี้ต่อมามาพูดถึงคนเกิดในวันอาทิตย์ ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยคุณจะมีความมั่นคงในเรื่องของทรัพย์สิน จะมีเงินครับ ทรัพย์เงินที่คุณได้มาเนี่ยนะจะได้อย่างปุบปับ นะครับแล้วได้อย่างรวดเร็วถือว่าดีได้เยอะนะ ต่อมาคนเกิดในวันจันทร์ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยนะครับอาจจะเหน็ดเหนื่อยเรื่องปัญหาต่างๆคุณต้องใช้ความชำนาญความเชี่ยวชาญเฉพาะทางถึงจะดี ประสบการณ์ของคุณที่มีมาเนี่ยทำให้ดีที่สุด ต่อมาคนเกิดในวันอังคาร นะครับถือว่าผู้ใหญ่ นะใช้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณเป็นอย่างดีอันนี้ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะครับอุ้ยตายแล้วหนูลืมแล้วเนี่ย หนูลืมกินกล้วยเดี๋ยวหนูต้องกินกล้วยก่อนลืม ต้องขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณคุณนาตยานะคุณนาตยาส่งกล้วยมาให้อาจารย์ก็ต้องขอขอบคุณนะครับส่งมาเยอะแยะเลยลังเบ้อเร่อเลยเนี่ยโอ้โห กินหมดแป๊บ <laughs> นะ อันนี้ต่อมา พูดถึง วันอังคารบอกไปแล้วมีคนช่วยเหลือนะครับต่อมาคนวันพุธกลางวันไม่ดีนะ ดาวพุธเสียพุธกลางวันไม่ดีคนราศีกันราศีเมถุนอันนี้ต้องระมัดระวังเรื่องการลงทุนความเสียหายนะครับการติดต่อสื่อสารต่างๆนะ ต่อมามาถึงปรากฏการณ์ผ่าดาวทูเดได้เวลาสนุกแล้วสินะครับ <coughs> อันนี้วันนี้ก็ดาวเสาร์เสียราหูเสียอยู่นะครับ แล้วจันทร์ทับพฤหัสบดีตี 3:44 ก็มีโอกาสได้พบผู้ใหญ่นะมีได้มีเสียนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็แล้วแต่เราระมัดระวังนิดนึงนะ แล้วก็จันทร์ย้ายช่วง23 5 ทุ่ม 5 นาทีจันทร์ย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนอยู่ในเรือนดาวพุธถือว่าดีนะครับในดวงชะตาคุณก็จะมีเสน่ห์เป็นพิเศษชาวราศีเมถุนราศีธนูนะครับแล้วก็ในดวงชะตาเนี่ย ดาวจันทร์ก็เป็นอุจจาภิมุขนะครับส่งผลให้คุณเป็นคนที่คิดอะไรได้ยาวไกลคิดล้ำหน้าคนอื่นเสมอ ถ้าอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะ มีคนส่งเสริม แต่ถ้าอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดีก็ คนอิจฉาริษยาคอยขัดขวางคุณนะครับ อันนี้บอกไปแล้วนะคนเมถุนกับคนธนูก็จะมีลาภปากนะครับ ต่อมามาถึงปฏิทินฤกษ์ยามของจีน12เขียงนะครับเซ้งซิวคายเซ้งก็คือความสำเร็จซิวคือเก็บทรัพย์ขายก็คือการเปิดทุกอย่างความเป็นมงคลนู่นนี่นั่นนะ วันนี้ก็เป็นวันมังกร มังกรไม่ถูกกับจอเพราะฉะนั้นคนวันจอวันนี้ถือว่าชงกับคุณนะครับนะตามปฏิทินเนี่ยคือถ้าเวลาดูที่บอกชงไม่ชงเนี่ยนะ ถ้าวันนี้คนปีมังกรทำได้เลย ไม่ได้เป็นผลเสียนะครับแต่ว่ามันจะเป็นผลเสียกับคนปีจอ เพราะวันนี้คนปีจอไม่ควรทำอะไรอ่ะอยู่นิ่งๆเฉยๆแล้วเป็นวันเด็กด้วยระวังอันตรายเสียทรัพย์ อุบัติเหตุต้องระวังนะครับ อย่าประมาทนะอาจจะมีเรื่องเสียเงินเสียทองนะครับ <coughs> วันนี้ไม่เหมาะกับการเพาะปลูกนะหญิงมีครรภ์ห้ามกระทบกรงสัตว์ครกเครื่องบด เหมาะกับกิจกรรมวันนี้ทาสีบ้านนะครับซ่อมแซมขุดดินฝังศพเปิดร้าน แต่งงานตั้งเตียงตั้งเตาไฟนะครับเพราะฉะนั้นใครได้หูเทพเจ้าไฉสิงเอี้ยะนะครับไปติดที่หน้าประตูเรียกทรัพย์นะครับคุณสามารถเอาไปติดได้เลยนะ จะมีโชคลาภและความสำเร็จวันนี้ก็สามารถติดได้นะครับ ทิศมงคลก็คือทิศตะวันตกเฉียงเหนือทิศโชคลาภคือตะวันออก ช่วงเวลาที่ดีก็คือ 7 โมงถึง 9 โมง บ่าย 3 โมงถึง 1 ทุ่ม 5 ทุ่มถึงตี 1นะครับสีเสริมประจำวันก็ขาวเทาทอง นะครับสีโชคลาภก็คือแดงส้มชมพูม่วง นะก็คือไฟไปเผาทองอะนะไฟไปเผาทองก็เป็นเจียใช้เพียงใช้คุณจะได้มีโชคลาภประสบความสำเร็จนะครับ อันนี้ในดวงชะตา <coughs> รสชาติแปลกๆดีไหม มันเหมือนกินอะไรสักอย่างกิน เดี๋ยวนึกไม่ออก <laughs> กินอาหารเสริมแล้วนะ อันนี้ มาพูดถึงนะครับตามราศีจากเริ่ม ชาวลัคนาราศีเมษ คนราศีเมษเนี่ยถือว่าดวงชะตาคุณดาวเสาร์ยังอยู่ราพะ เสาร์วันนี้คุณก็มีบริวารช่วยเหลือแต่เสาร์คุณยังเสียอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าบางคนคุณดีก็ดีต่อไปครับ ก็ลุ้นอย่าให้มันมีปัญหาแล้วกัน นะแต่บางคนเสียบางคนเนี่ยราศีเมษหลายคนมีคดีความติดตัวอยู่หลายคนนะ ทั้งเรื่องงานบางคนทำราชการถูกตรวจสอบถูกร้องเรียนก็มีครับ มันก็แล้วแต่นะ ดวงคุณเนี่ยดาวอังคารวันนี้เป็นมนตรีนะถือว่าจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนนะครับพยายามพูดติดต่อ อะไรก็แล้วแต่ไม่มีปัญหาหรอก นะครับเจรจาไปก็มีโอกาสที่ดีนะ ส่วนดาวศุกร์คุณเนี่ยก็ยังดีอยู่นะคนรักคู่ครองก็จะนำโชคลาภมาให้นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี พฤษภ คนพฤษภดวงชะตาคุณเรื่องการงานเนี่ยดาวพระราหูอยู่ราพะ การงานดี แต่ยังไม่ดี <laughs> ถ้ามันมีเข้ามามันเป็นงานที่ไม่ดีหรือยาก มีปัญหา หรือมีแรงกดดันเพราะดาวราหูคุณเสียอยู่นะครับ ในดวงชะตาคุณต้องระมัดระวังนิดนึง ในเรื่องของการเงินของคุณก็มีรายจ่ายระวังเอกสารสัญญา นะครับอุปกรณ์ติดต่อสื่อสารเสียหายมีปัญหาต้องระมัดระวังนะครับ ต่อมาชาวราศี เมถุนคนราศีเมถุนดวงชะตาคุณเป็นอุดมเกณฑ์อยู่นะ ดวงคุณก็มีกินมีใช้ไม่ลำบากครับ การงานก็ไม่ต้องรีบร้อนมากมายนะ แต่มีผู้ใหญ่สนับสนุนอยู่เบื้องหลัง นะครับแต่ไม่ควรจะเปิดเผยผู้ใหญ่นะครับถ้าผู้ใหญ่เปิดเผยเนี่ยมันเป็นวินาศทันทีเลย มันจะส่งผลเสียหายกับชาวราศีเมถุนนะ ต่อมา <coughs> <coughs> ไอ้ สงสัยเม็ดแมงลักติดคอ <laughs> มันเหมือนกินอะไรสักอย่างกิน นึกไม่ออกเว้ย ข้าวโอ๊ตเหรอ ใช่ไหม อะไรนะ เนตวีต้า คล้ายๆเนตวีต้าไว้ <laughs> ต่อมา ชาวราศีกรกฎคนกรกฎดวงชะตาคุณดาวอังคารกุมรักอยู่การงานวันเนี้ย พูดคุยเจรจาราบรื่นไม่มีปัญหาแต่ความรักยังไม่ดีระวังจะมีปัญหาด้านบริวารด้วยเนี่ยแล้วในครอบครัว นะครับการเงินเป็นอาลีมีรายจ่ายเก็บเงินไม่อยู่ครับ เพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณก็ต้องจ่ายอยู่ดีนะ ต่อมาชาวราศีสิงห์คนสิงห์ดวงชะตาคุณเนี่ยวันนี้การงานดี จะมีสัญญาข้อตกลงเจรจาต่างๆนะครับผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมคุณดีอยู่แล้ว ส่วนการเงินดาวพุธคุณอยู่ปุตตะวันนี้การเงินโอ้โหไม่ดีเลย จ่ายแหลกเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ ระวังปัญหาด้านบริวาร นะถ้าราศีสิงห์บางคนถ้าคุณดีก็ดีครับ แต่บางคนไม่ดีดีขาดทุนเสียหาย การเงินติดขัดมีปัญหาอุปสรรคเลยนะ ก็ต้องอดทนนะครับ ต่อมาชาวราศีกันย์ คนลัคนาราศีกันดวงชะตาคุณเนี่ยดาวการงานไปอยู่พันธุวันนี้ดาวงานไม่ดีต้องระวัง ญาติพี่น้องจะมีปัญหามีความเสียหายทรัพย์สินต้องระมัดระวัง นะครับ แล้วก็ในเรื่องของความรักดาวพฤหัสคู่ครองอยู่สู่พระ นะระวังสุขภาพของคู่ครองนิดนึงนะครับ ต่อมาชาวราศีตุล คนตุลเนี่ยการเงินคุณจะดีเป็นจังหวะเป็นช่วงๆนะ แล้วมันจะมีเข้ามาพอดีมีปั๊บแล้วเสร็จแล้วมันก็จะนิ่งๆไปสักระยะหนึ่ง <laughs> แล้วจะมีเข้ามาอีกปุ๊บ ก็จะนิ่งๆไปอย่างเงี้ย นะแต่ว่าถ้าดีจริงๆเนี่ยต้องหลัง25เพราะดาวอังคารจะไม่เป็นนิจครับ แล้วไปอยู่สู่พระมันก็คือความสำเร็จในดวงชะตา นะมันก็คือความสำเร็จนู่นนี่นั่นนะครับ <coughs> และดวงชะตาคุณจะมีดาวเกตกลุ่มรัก คุณก็จะมีความสำเร็จมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมคุณดี ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะครับในดวงชะตา มีโอกาสได้เงินนะ ต่อมาชาวราศีพิจิกคนพิจิกเนี่ยดาวอาทิตย์อยู่กระดุมพระจะได้เงินจากงานครับ มีโอกาสที่ดีประสบความสำเร็จ ส่วนการเงินจ่อรออยู่เงินน่ะ หลายคนถามเรื่องเงินเงินมายัง มาแล้ว <laughs> มีโอกาสสำเร็จ นะแต่ถ้าคุณได้จะได้จากทางไกลต่างถิ่นต่างแดนนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี ธนู คนธนูดวงชะตาหวายวันนี้ไม่ดี อุบัติเหตุอย่างน้อยๆมีบาดกระดาษบาดต้องระวัง นะครับในดวงชะตาแต่จะมีเงินนะเนี่ยมีทรัพย์นะ มีทั้งดีทั้งเสีย <laughs> แต่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึง ก็ขอให้ได้เงินแล้วกันนะ ต่อมาชาวราศีมังกร <coughs> คนลัคนาราศีมังกรเนี่ยอิทธิพลในดวงชะตาของคุณเนี่ยดาวพระศุกร์เข้าสู่ภพการเงิน นะดาวศุกร์เป็นดาวปุตตาคุณจะมีรายได้ใหม่ๆเข้ามาครับ จะได้เงินจากงาน นะทำให้เต็มที่ไปเลย นะครับปัญหาอุปสรรคไม่ได้ส่งผลกระทบต่อดวงชะตาคุณมากนัก ต่อมาชาวลัคนาราศีกุมคนกุมเนี่ยดาวประจำตัวคุณเนี่ยมีแรงกดดัน มีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ คุณจ่ายไปไหน และดวงชะตาคุณ ไม่ดีนะ โอ้มกรา กุมภามีนาโอ้ยอดทนนะ ในดวงชะตาของคุณเนี่ย ระวังเหตุพลิกผันไม่คาดฝัน ดาวการงานคุณมีปัญหาอุปสรรคต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับให้พยายามสวดมนต์ไหว้พระเข้าไว้ผ่อนหนักให้เป็นเบา ต่อมาชาวราศีมีนคนมีนดาวการเงินพูดคุยเรื่องเงินเรื่องทองประสบความสำเร็จ คุณจะไปหยิบยืมเงินใครก็ได้ก็มีโอกาสสมหวัง นะครับในเรื่องของการงานดาวพฤหัสมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้าย นะครับในดวงชะตาส่วนความรักวันนี้ไม่ดีนะดาวคู่เสียระวังทะเลาะเบาะแว้งนะครับ โอเคนี่ครบแล้วในดวงตาทั้ง12ราศีท่านใดสนใจดูดวงชะตากับอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ